บ่ได้บ่ได้
อ่าทักทายสบายดีพี่น้อง บรรยากาศในตอนเช้าๆเมื่อก่อนตื่นตำหลังหมู่พี่น้องเอ้ยลุกมาเจอปะท้องเพิ่นกะ นึ่งข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าหลายเติบเลยขานึงยัง
พอดี เมื่อก่อนเห็นศีลว่าหัวหน้าดอนเอาเฮ้ยกันเลยหมู่ที่
ล้างเรียบร้อย
หมู่ที่หัวหน้าดอนยิ่งกับบ่พัดเมื่อคืนพี่น้องผู้ เขาเอาลงได้แต่ ลูกศิษย์บ่คอนนี่บ่ท้าเลย พอ
ลงที่ดินทุเรศ
พอแต่พอแต่ได้เลิศมั่นเที่ยวนี้เอ้ารอบหน้า รอบหน้านี่น่าจะของแท้แหละเบิ่ง เที่ยวนี้ได้เลิศมั่นเพราะว่าเป็นแบ่งปันมาเฮ้อนี่ขาหนึงกับกระดูกคางมันในปะทองเนาะ
โอ้ยมี
คาง นะ
บักลายอีกแล้ว
กระดูก
มือแรกเขาเอาขึ้น
กระดูกคางกับตับมันนี่เป็นแบ่งเฮ้อ
ผ่านใหญ่
เป็นช่วงคืนแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ้อเขาขาหนึงแต่เขาช่วงมากลับนี่พุ่นน่ะขาหนึงกับซี่คางมันนี่ โอ้
กระดูกนะ
นะขามันนะเป็นว่าเฮอนะ มดขาได้ทุกคนเลย เป็นเอาเฮอก็ยังไข่อยู่ทุกคนเลยเป็นแบ่งมาเฮอก็ ขาปักใหญ่หนึงคือสิใหญ่เติบเบิ่งนี่เนี่ยจะได้ได้สามเชาะนี่ เพราะว่าขามันก็มันเยอะนึงเลย เฮาก็สิเฮ็ดกินกินข้าวนี่สิก่อนมานี่ เฮ็ดกินข้าวยานี่ก็สิได้หาลายไปช่องคืนหัวหน้าดอนได้นี่
จะละอายเขาได้
เออฉันอายเขาได้นี่ เพราะว่าเฮาเว้านำไปท่าหัวหน้าดอนจักหน่อยว่าทุกคนเอ้ย นำไปนำไปแล้วลงเมื่อคืนนี่ แจ้ง ยังอ้อตาป่านันใดนะ
วันนี้คอยบุกไปนำทำเจ้าแล้ว
เมื่อก่อนก็อ้อมาก็ ประมาณ ห้าโมงหกโมงแล้วทุกคนเลยมาฮอตบอลก็ได้
ฟาม
หาหมื่น
เฮาเฮาเช็ดโคกินเนาะ โคชนน้ำกินจักบาทด้วยพอได้แห้งยางนี่
โกจะกระดูกข้างและข้างโกทั้ง
อ่า ขามันโคตั้งฮะ ขามาไอ้คือเก้าเนาะ
เริ่ม
หืม
เอ็กปีไงนะบ่
เออ ว่าแซ่บเบ็ดปีงได้
มาหมอพัด
แล้วก็แล้วแต่สายเย็นแล้วก็เฮ็ด ได้แล้วนี่มื้อแรงไปหามาช่วงคืนหัวหน้าดอนได้นี่ นะคน
มันยังซื้อหมู
ศีลก็ ทางบ่ทองมันพักแล้วล่ะ มันนี้ก็สิได้ไปโคนั้นไว้สิก่อนทุกคนเลยนี่ สิได้โคโคขามันไว้ โคขามันไว้ก็สิได้ปิ้งสำลาไว้คือเก่าทุกคนเลยปิ้งสำลาไว้แล้วก็แล้วเรียบร้อยก็
เก้านะ
สิได้ไปหา
วาย
หาลัดชายแล้วบัดนี้โมเมนต์ลัดเช้าแล้วบ่คนเนาะ <laughs> ปิ้งไปแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิได้ไปหารถชายเพราะว่าตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว
ภาคคนหง
เพราะว่าแจ้งเมื่อคืนนี้เฮาลุบ
น้ำตีกาแฟเขาจะออกไปละนี่นะเห็น
ก็แต่ตอน
แม่ได้ไม่ได้จะบ่ ได้ไปก่อนจ้าไปหิน
อย่าไปที่เรื่องแรงนะ อย่าไปเว้นมันเก่าพวกนี้
บ่อยาก
อย่าไปก็ย่ามันเก่าพวกนะเจออาจารย์โลด
มัน มันล้มแล้วเนาะ
ยกมาแล้ว
มันล้มตัวนึงแล้ว
ก็จะไปแล้วนำทางเชนเตอร์พี่กันจะไปนะ
เดี๋ยวเลย
เชนเตอร์ด่านงูจ้อยนี่
ไปพื้นแล้วบ่
อืม
ชอบ ชื่ออะไรวะ ชอบอันแกงนะข้ามแกงนะมาพี่บ่
อืม ไหลไปเถอะอย่าไปได้ ขานไปหาได้
บเก็บนี่คือ
โอเคนะออกชื่อออกพี่เนาะออนตายปลาไหลอยู่
ถ้าเอาพุ่นบกพุ่นละ พลานพุ่นแหละ
สาธุ
ทางทีมงานกะ พอทองมันก็จัดการพี่น้องเลย เพราะว่าผาดงเดียวบ่ค้อนเป็นมกเอา เป็นเอามกรถบ่ทองเพิ่น มา ผาอยู่เตออยู่ตู้รถบ่ค้อน
ลืม
<laughs> มาเขาเอารถมาไปแล้วแล้วผา
เอาละบอกว่ายังเก็บผ้าตรงนี้คือ
ฉันจะผาอยู่แต่บ้านเพิ่นเม็ดพี่น้องเอ้ยเรือรถคันนั้นหมดอยู่มกคันนั้นมาเลย อันนี้ผาอยู่เตอเบาะรถผู้ เขาฟาดขึ้นตัวใหญ่กว่าเก่าอีกเนาะ
โอ้ย
เฮาก็เฮาไม่ได้ชี้เชาะเด้อแมลงเด้อ
โอ้สีโช
ว้าวมีบ่หมูสีชอเดี๋ยวนี้
สีข้าบายแหละ
โอ้มีแล้วช่องตัว
นะจัดไปคุณโตนะ
อ้อยเอาเอาสองซอกก็พอแล้วก่อน
อืม
สีชอยันนั่นแหละ
เฮาก็ จะได้ปิ้งชำลาไว้ทุกคนเลย
อยู่ในท้องคุณแล้ว
อืม อีหงอหมอความเลยทุกคนเลย
โอ้มากเลย
ปวดดันไว้กับหมอก็
ประมาณจะเจาะเลยประมาณจะ
สองสามโซ่
พอแล้ว
แกงกระชุกแล้วมัน ปล่อยผงก่อน อู้
เจ็ดประชามันเหรอก็เลย
เขาแล้วก็สิได้พากันไปหา เลาะเลยบัดนี้ ขดมันกับมันคือเก่า
เอามาแล้ว
แล้วเราบอกโคพุ่นนะ
เดี๋ยว
แล้วเรามาได้กินข้าวก่อนได้
เอาก่อนเนาะ
อืมเผาได้
ขอมาให้กินชุดไว้ละ
โอ้ย ควันควันเบิ่งจะพอดีจะมีพอดีแล้วนี่
อืม
ชิมต้นเลยทุกคนต้องชิมกันเลย อืม
เออทำดีป่ะ
ครับครับ
ตังเทียม
เดี๋ยวมาพุ่งไปเถอะหมูชิ้นหมูเอาเลย มาชมๆก็ก่อน อืม
โอ้พี่
แสดงพุ่งมันเถอะแล้ว บ่งรสชาติมันเอาชมๆ
ลอง อืม
เอาแม่มานเพื่อจำเสาเลย ไม่เสาเลย
เก้าโมง
ก็หมูขึงละ มันจะเช้าไปเลย กินเต็มถ้วยนี่ก็พอแล้วทีมงานเราสามคนเนาะ
เหลือนี่ละ
เลยกินมั้ง
เหลือแท้ แรงพละตุย
อันนี้หนังนะทุกคน หนังครับอันนี้เนาะ หนังหมูป่าทุกคน
เอาให้ฟื้นตัวได้
สี่แต่เราบีได้บีได้ไปห้ามเขาแล้วล่ะ
มาทุกคนมานี่
ผักหนังหมูป่า
มากินข้าวเช้าน้ำเดียวบัดนี้กินข้าวเช้าแล้วแล้วก็เอาแล้วบัดนี้ของอยู่ของกินพร้อมมาได้ตักแล้วเรียบร้อยเอาเฮ็ดบะท้อง คนมานนะเฮ็ดได้เป็น นั่นแน่ กินนี่บ่ ฮัลโหลนะตั้งชั้นโลนะ ออมเพลงเลย ฮัดได้เป่านะ เป่ามานบะท้องพี่น้องเลยนี่ มากกับมานคือเก้า
พกเธอมาเลยเป่าหน่อยนิด
อืม เออปะทองเป็นเป็นนายเฮ้ยเจ้าที่เจ้าทางเป็นกินก่อนพี่น้องเลย
ขอกินน้ำเพิ่นก่อน
อืม เอาคักๆเอาคักๆเบิ้ง เป็นไรเฮ็ดนั่นเลย
นะ
เพิ่มได้ตัวใหญ่ๆเด้อ
บอดมานี่ละอ้าวมงเก่าเจ้าเดิม เอาเจ้าผู้เจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาปลูกว่าหญ้าของไห้เจ้าพ่อธรณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ทำกระพุ่งปู่ย่าตายายกินข้าวน้ำรวมลานเลย แนวกินไม่นี่กินชิ้นหมูป่าแต่ว่า ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามได้เพราะว่าเขาแบกมาเฮ้อ
เอามาทุกคนมาเด้อเชียงรายเด้อ ชนมีมานะ เขาได้ได้ไปได้ เทได้
เอาย้ายเนาะ
อืม
ได้
กินหมู มาสามโซ่แล้วนี่
ไม่ได้กับมันเขา
อืม
ทำมันเขา อีกบ่เพลง เป็นไงห้องตั้งให้เมื่อวัน
อีกอีกอีกหมูน้อยนี่
หมูใหญ่มันห้องหมูน้อยมันห้องเลย คือมันสำคัญมันห้องไม่ได้นะ
ห้าสิบเมตร
โตนะ
ขันสีน้ำ
จมลูชิดก่อนน้องเลย ลูชิดยิ่งขี้ดิน
นี่
ยิ่งขี้ดินหลายยิ่งหมูน้อย
ผมเพิ่งฟัง
ได้รถน้อยเดียวนึง ตัวหลังมาจากรถก่อน
เพิ่นเอาแผ่นดินปีนเพิ่นปีนใช่ไหมเนี่ย มีลงแผ่นดินนั่นไม่อยู่
เดี๋ยวถือหินเดียวหินอย่างละเอาหมด
เนาะ
แต่มันสิบเดือนนะ หิน นะทุกคน เพิ่มมันเหมาะเพิ่มผ่านพัดไปได้เฮ็ดได้
อ๋อคอยเป็นเซฟไปได้มัน
เพราะว่าเชฟเชฟเด็กเจชาเด้ เฮ็ดกินแซ่บอยู่แล้วในผ่านพัดนี่ พอจะสีเธอเธอตัวเดียวละ มันยันมันคล้นวิโทพี่น้องเอ้ยก็เลยแยกเอ็ดสามบอลโอ้ เห็นปั่นเดียวได้ไหน
มันก็เออก็มัน
เออเห็นปั่นโคเพื่อโคมันไหน คล้น นี่มันเป๊ะโลด ก็มันโถเดียวคักๆก็มันเป๊ะๆนะ มัวชะลาไปชะลามาชะลาไปชะลามาจนมันเป๊ะเน่าแล้วก็
จนน้ำมันเปื่อยน้ำ
เออจะน้ำเกินเปื่อยพุ่น
เปื่อย
เป๊ะแล้วดอกกันน้ำนั้นนะ
อืม
วันนี้บุคคลก็ สิได้ออกไปหาเลาะหาอยู่หากินก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพราะว่าฝนก็ตกอยู่ได้เบิ่งหมูน่าจะหากินตลอดละเบิ่งสถานการณ์ คือสิไปนอนดอกเบิ่งหมูเพราะว่าฝนลิ่นลิ่นมีแห้ง ทางประพัดเพิ่นก็ เดี๋ยวละปิ้งแล้วเด้อ
นีบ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 ไปเลยอันบอก
เออปิ้ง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 ไว้แล้วก็ซักซักเอามาหั่นแล้วก็เออมันแห้งๆคักๆสิก่อนได้
แล้วก็เอาขึ้นข้าง
เออเออมันแห้งๆแล้วก็ได้แห้ม แห้มจักหน่อย
อ๋อ โอเค
แล้วก็น้ำตก การน้ำตกละ
เอาขึ้นข้าง
เอาขึ้นค่า
ชุบไปเถอะ
ขึ้นค่าแล้วจุ่มไผ่เชื่อละหาตองบ้องกวางมาคุ้มมานี่
โอเค
คุ้มปกไว้ถึงมันหั่น
เจ็ดผลมาแล้ว
วันนี้บุคคลจะได้ออกหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลยบ่ได้ได้เข้ามานเลย เฮาบ่มีอันส่งเขานี่
เราก็เป็นตาแล้ว
ก่อนสิออกเดินทางก็เติมพลังโบกอีกก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ ขางหม้อต้มน้ำ นี่พลังเขาก็ได้ <laughs> กาแฟ เอากาแฟจากช่องสิก่อน
นอนก็เลยว่าอยู่พุ่นเลยยางหมูแห้ง
อ่า
ได้เลยอันเอาไผ่มัน
กาแฟแล้วนี่ก็จะได้ไปแล้วมันนี่ อ่าทุกคนกาแฟแล้วเรียบร้อยก็เอาคือหาอยู่หากินที่ก้อนบุคคลก็ได้ ทางบะทองครับบะฟัดเป็นก็เป็นปีงชีนหมูขึ้นข้าไว้ท่า มากับมานำพี่น้องเอ้ย ไหลมาคืนนะ ตอนนี้ผลก็ ทำท้ายสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยมืดคักอะไรนะ บางคนออตะบอนก็ไปไกลไปเลยได้ แต่ก็ผลทำท้ายสิตกแล้วแต่ก็ไป ไปหาชนน้ำเงาไหมล่ะพี่น้องเอ้ย ออกหมดไปแล้วนี่ ไปแล้วนี่ ไปแล้วทุกคนเลย มันมาโดดไปแล้วนี่ สอนสองไงเลยนี่ ไปจับนี่อยู่นี่ ผู้ชิคอนไปทางบนละ เดี๋ยวคนจะไปรัดมือทุกคนเลย ว่าสิทันมันระบอยมันไปบ้องเนี่ยมันไปนะ โดดมาพี่แล้ว แล่นไปเลยทุกคนเลยแล่นแล้วตื่นมาเลยละ โอ้ยนั่นนี่ โอ้ยมานั่นนี่นะทุกคน แล่นแล้วนี่ โอ้ยแล่นมานะ แล่นเออไปเลยกันนี่นะ น่าเสียดายทุนเลยโอ้ยบางไงนะ โอ้ยยายเลย ทุกคน โอ้ยใหญ่อะไรเนี่ย โอ้ยจับจับนี่อยู่นี่ เล่นลงยบนี่เดี๋ยวพวกคนไปรัดจะขอตัวเลย เล่นจะถึงไปแล้ว น่าเสียดายทุกคนเฮ้ย พอหมูแล้วฝนตกบ้านนี้ ฮะหาบนชนก่อนพี่น้องเอ้ย ปุ๊ฝนมาแล้วจกๆมาแล้ว พอหมูแล้วฝนตก แกยังไม่ทันได้ยิงมันทำ อ่าทุกคนเลย ชนอีหันก็มีรอดที่เข้าอยู่ฝนนะ จนมาได้พักอยู่ต่อไผ่ตอนนี้นี่ พักอยู่ต่อไผ่เขาเจ้าเนี่ย ฝนเอาแท้วะ เสียดายทุกคนเอ้ย ห้อยซ้ำสามนิ้วนี่ น่าจะได้อยู่สามสิบปลาย พอดีบะคอนมาเลยบะคอนเย็บไม้ก่อนทุกคนเลยเย็บไม้เต็บแล้วก็ วืดขึ้นรถ บะคอนกำลังจะไปรัดพอดีฝนฮีดลงมา ฮะในเลือกก็ตามทุกคนเลย รอผลเอิญจังหน่อย ที่ไปรัดเบื้องต่ออีกทุกคนเลยตอนนี้ก็ท้าผลเอิญทุกคน พักอยู่ กระท่อมน้อยเขานี่ละเขาเอาไม้โกบไม้ได้พักเลยอ่าทุกคนฝนแห้งกระแท้ว่า น้ำไหลทึนๆเลยกลางทางนะคุณนะ มีแต่น้ำทั้งหมดโอ้ กันฝนหยุดนี่คักเลยได้ทุกคนเลยนี่เลย กะละฝนหยุดนี่ถือว่าโอเคเลยหมูมันนี่นะ มีลุ้น ถ้าถ้าลุ้นติดตามทุกคนอ่าทุกคน หลังจากผลเช้าแล้วก็ ก็จะได้ลุยต่อเลยบัดนี้ ไปดวนหาหมูนี่ทุกคนเลยไปเวียนหามันอยู่หั่นแหละบัดนี้ หมูตัวพวกใหญ่นี่ทุกคนเลย หมูหมูนี่ เห็นตัวนึงดองจุยไปฮะอันแต่กาพิทันได้ยิงมันช้ำ ไปลุยต่ออีกทุกคนเลยลัดหาทุกคน ผลนี่น่าจะลิ้นไม่หยุดแล้วทุกคนเลยบึงปุ๊บมุดมาแห้งเป็นตะยานบัดนี้ ก่อนก็จะได้หาแล้วกลับมือสิคนทุกคนเอ้ยบ่ไหวแล้วมุดคักแห้งละทุกคนละ อ๋อทุกคนเลย ฝนกับฝนเอาแท้เอาวะ ตกไปจักจุดจักยอดเลยฝนก็ได้ ลึกเลยของได้ยิงแล้วทุกคนเลยหมูก็ได้ แต่ว่าฝนนี่มาเฮ็ดเช่นก่อนสิ ฝนนี้มีมาทำร้ายก่อนนี่ น่าจะ ได้ เอาแล้วจากบาททุกคนเลย ตอนนี้ก็กลับที่พักก่อนเอาไว้ละฝนแห้งก็ละ เอ้ยหนาวดิพี่น้องเอ้ย ของไม่ยิงหมูก็ไม่ยิง ไปเริ่มท้องไม่ยิงว่า
ขอสะห้อยเต็มอายะ
ทีมงานก็มาพบเป็นมือนี่ขอแต่ห้อยจัดเดียวก็บคอน บคอนก็ขอแต่ห้อยก็ฝนฝนฮีดลงมาป๊บ อยู่บ่ได้
ปุญญาโตคุณดีครับ
เออหมดยอดทกนี่คือพักแล้วบัดนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน อ่าขอขอบคุณใจหลายที่เข้ามาติดตามและก็รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องตอนแรก